หวัดดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามากินตำบักฮุงได้มื้อนี้ อันตำบักฮุงกินเที่ยง ก็มีปลากินไปแล้วละครึ่งนึงนี่หิว ก็มีผักพี่น้องผัก ก็เสียมาตั้งกับปลาแบบเอาแต่ผักอันนี้ไว้ ผักส่วนนี่ มาตั้งกับปลาเนาะพี่น้องเนาะลอง สิลองซิมเบิ่งอะนะ ว่าสิได้บ่ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ได้ล่ะ ตำหุ่งอีสานบ้านเฮาเนาะ ผักในสวนพี่น้อง อยากหยังก็เก็บมากิน บ่อึด ปลูกไว้ ไม่เก็บทุกอย่าง แต่หั้นยังบ่ทันได้หมดทุกอย่างอยู่ ข้อยบ่ค่อยกินโซ่ดอกพี่น้อง ข้อย กินได้บ่หลาย กินได้หน่อยๆมาเด้อมาเด้อ กินนำกันอยู่หน้าจอ ตะเกียบ เกียบก็บ่สู้มือดอกพี่น้อง มือแซ่บกว่า หอมด่วน อย่าไปแอนเถอะพี่น้องว่า ผักมื้อนี้ กินกับอิหยังได้นะ กินได้หมดทุกอย่าง กินลงไปเป็นยาหมด กินโลด สนับสนุน เฮาอยู่เมืองนอกเฮาก็ได้กินพี่น้อง ปลูกไว้กินเจ้าของ ผักกาดหิน ของทุกอย่างแทบบ่ได้ซื้อกินนะพี่น้อง ปลูกหมดทุกอย่าง ช่วงนี้มันติดหน้าหนาวซื่อๆ ปลา จักปลาหยังก็บ่ฮู้ กินซ่า เพื่อสิเคี้ยวมันแตก บางทีมันสิไปกองอยู่ในท้อง มื้อนี้มันกินเข้าไปมันเฮ็ดอันนี้หมดทุกอย่างพี่น้อง มันช่วยปรับสภาพร่างกายเฮา ผักแป้นก็มีเด้อพี่น้อง ผักแป้นนะ ผักแป้น ข้อยบ่ต้องมองกล้องพี่น้อง ข้อยมองเบิ่งสวนข้อยข้างนอก มันเทิงกินเทิงนี่มันมีแฮงเด้อ เทิงเห็นของข้างนอก นอกบ้าน นอกสวนมันงาม มันเป็นธรรมชาติ นี่ก็สิ้นหมี่ทอด ขั่ว สามียังบ่ทันกิน เพราะลาวกินข้าวสวย แซ่บเพิ่นนะ ผักหยังพี่น้องของห้องของ ขึ้นฉ่าย ว่าประมาณ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายอันใบยาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ใบอีหยังนะที่เพิ่นกินกับข้าวต้ม ใบหยังนะ ใบจับฉ่ายบ่ ขึ้นฉ่ายกับจับฉ่ายเด้ ผักกาดหิน ใบบักไง กินไปเลย หมดบ่หมดจะมาวาง กินบ่ได้หลาย กินได้หน่อยๆ พี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ค่อยโซ่กินนะ กินบ่ได้หลายเลย ตำหลายซื่อๆ กินบ่เบิดก็เที่ยก็เอาไว้ เอาใส่กล่องไว้กินอีกเด้อพี่น้อง ข้อยเป็นแนวนะ ใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ อีแม่ให้มาเนาะ พอดีพอดีแซ่บ มือก็แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บนัว ปลาแดกเฮ็ดเองนำพี่น้อง โรคโควิด อยู่เฮือน แค่สวน ปลูกผักปลูกหญ้ากินอยู่เฮือนน่ะ ผักแป้น อ่อนๆ พี่น้องบ่เฒ่า บ่เฒ่า ปลานี่ก็กินแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง กล่องละ 6 เหรียญ กินง่ายๆ ปลา เขาคั่วมาเรียบร้อย อยู่ในถุงให้เฮาเรียบร้อย จักเขาฮ้องปลาหยังบ่รู้ ปลาหยังวะ ปลาหยังซ่างมันเถาะเนาะพี่น้อง กินลงไปก็แซ่บคือเก่า ตำบักหุ่ง บ่กินเผ็ดปานใดพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฒ่าแล้วเด้ นี่ก็ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหินนั่น ผักกาดหินคือกัน หว่านถิ่มไว้บัดนี้ มัน อันนั่นคอย มันกิน โอ้ย หืนแฮง คิวตึงๆ แล้วปานว่า อีหยังที่เขาใส่อัน อีหยังวะ ที่เขาใส่ซูชินะ อัน ออกปากออกจมูกอะนะพี่น้อง ข้อยบ่ค่อยได้จำดอกพี่น้องแนวน่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นสไตล์ข้อยเนาะ กาดหิน หินแห้งแล้วพี่น้อง บอกเลยเลยว่าหินแห้ง หิน วาซาบิเขาว่า ซาบิ ซาบิ กินระวังนำก้าง ม่วนใส่ ม่วนใส่เลยพี่น้อง ก้างพุ้นน่ะ โอ้ย เป็นหลามๆ เป็นหลามๆ ใช้ถือไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อันแซ่บแห้งพี่น้องเนาะตำกินเด้อพี่น้องเด้อ ลองกิน ตำกินด้วย แซ่บ เสียไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย